คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะ บ่อนในตำนานที่ดินแดงวันก่อนนะฮะ
อ่าแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
ลักกระปิดลักกระเปิดตำรวจไม่รู้สุดท้ายตำรวจสนดินแดงห้าเสือโดนเด้งอีกแล้วนะฮะ
อ้าว
คราวนี้ที่ชัยภูมิฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏฮะชาวบ้านกำลังแทงไฮโลกันอยู่เลยฮะและที่สำคัญนะเจอใครเลขานายกอบตและเจอใครอีกรู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณหมอถึงขนาดเจ้าหน้าที่บอกอ้าวคุณหมอคุณหมอก็แทงไฮโลกับเขาด้วยเหรอและเมื่อเจอแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะไปดูคลิปครับ
เราเปิดห้องอ้าวคุณยาย
เปิดออกเปิดออกมาแม่สู
ไปบอกเขาไปจะลูกไปพาไปพาไปไปขันหน้าครับเดี๋ยวโดนขัดขืนเอาโทรศัพท์วางไว้นี่นะครับ
อ้าวมีคุณยายด้วยนะฮะคุณยายบอกว่ายายไม่รู้เรื่องไม่ได้ฮะคุณยายฮะคุณยาย
หรือยังไงคะคุณหมอมารักษาคุณยายไหม
<laughs> ไม่ฮะปรากฏว่าโอ้โหนั่งคาวงแบบนี้
โอ้
นี่คือช่วงที่เจ้าหน้าที่ครับผมทางด้านของรักษาราชการแทนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับนำเจ้าที่ฝ่ายปกครองเก้านายไปบุกจับวงพนันไฮโลฮะนักพนันตอนแรกแน่นอนพอเห็นเจ้าหน้าที่จะวิ่งหนีไม่ทันแล้วฮะคุณผู้ชมฮะบางคนจะซ่อนตัวแล้วบางทีชอบอ้างว่าอาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะจับได้หมดเลยไม่ทันฮะคุณนุ่นปรากฏเจ้าหน้าที่จับได้เป็นนักพนันไฮโลทั้งชายและหญิงฮะรวมแปดคนโดยผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุครับอายุระหว่าง
อ้าว มันคามือไง
ห้าสิบสี่ถึงหกสิบเจ็ด ปีบางท่านเป็นผู้สูงวัยบอกเล่นแก้เหงาเล่นฝึกสมองไม่ได้นะฮะผิดกฎหมายฮะแต่ที่น่าตกใจกว่าฮะเพราะว่าท่านรักษาการในอำเภอไปเจอฮะเลขานายกอบตแห่งหนึ่งในพื้นที่และที่สำคัญคุณหมอคุณหมอก็เล่นกับเขาด้วยเหรอไปเจอแพทย์ประจำตำบลรวมอยู่ด้วยฮะแต่ยังไงจะเป็นคุณหมอแต่ว่าอยู่คาวงไฮโลแบบนี้ก็โดนด้วยครับคุณผู้ชมครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางครับเป็นอุปกรณ์การเล่นไฮโลหนึ่งชุดเงินสดร้อยบาทแล้วก็กระดานบอกแต้มหนึ่งแผ่นนะฮะก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งสภ.บ้านแท่นเพื่อแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบการเล่นพนันนะครับ
เออ